ดีค่ะ วันนี้พิมก็จะมาเล่นเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้มันไม่ใช่ skin ของพิมพ์แล้วล่ะ skin ของพิมพ์พิมก็เผลอลบอ่ะ เพราะว่า อะไรวะ มันเต็มอ่ะ ระบบมันเต็มพิมก็เลยเอาไอตัวนี้นี่แหละเนาะ โหลดมาแค่ตัวเดียวงั้นพิมก็จะพาไปเหมืองกันแล้วเนาะ ตอนนี้พิมพ์อยู่ที่หิมะพิมพ์มีอาหารแค่เนี้ย ดูสิสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อย เนี่ยอยู่ที่หิมะเนี่ย โอ้โห ตรงเนี้ยแล้วพิมพ์สร้างบ้านใกล้เหมืองด้วยซ้ำดูสิใกล้เหมือง ใกล้ถ้ำด้วยงั้นเราก็จะไปตะลุยถ้ำกันเลยนะ วาย เกะกะอะไรจังเนี่ย โอ้ ซึ่งว่าถ้ำนี้ก็ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ว้าย มันคืออะไรอ่ะ โอ้ my god มันคือเมือง โอ้ my god โอ้ my god มันคืออะไรเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นเหมือนกันมาก่อนนะเนี่ย มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง แล้วก็มีเหล็กอยู่ตรงนี้ ข้าพเจ้าจะเอาเหล็ก โอ้ย ข้าพเจ้าต้องการเหล็ก เดินมาสักครู่นี้ก็แป๊บเดียวเจอแล้วโห ทางนี้พิมพ์ไม่กล้าดูเลย อู้สวย มันคือแบบสี่แยกไฟแดงวะ สี่แยกไฟแดง ใครว่าจะไปรู้จัก <laughs> สี่แยกไฟแดง กี่แยกวะเนี่ย 1 2 3 ข้างบนอีก 4โอ้ยนี่มันห้าแยกไฟแดง โอ้โห ไม่ใช่สี่แยกที่นู่นและที่อะไรวะ ดินแดง <laughs> โอเคงั้นเราก็แค่จะมาขุดเหล็กเองนะ คือแบบเราขี้เกียจขึ้น แต่ก็อยากขึ้นจริงๆอยู่นะ อ๋อ นี่หกแยกไฟแดง อ่ะ 7โอ้โห มันจะคิดอะไรนักหนาปะ มันจะคิดอะไรนักหนาไหม เดี๋ยวขอขึ้นก่อนนะคะ สักครู่ โอเคนะคะ ตอนนี้พิมพ์ก็ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะ โอ้โห ดูสิ อันนี้คือพิมพ์ต่อแบบบันไดขึ้นมาเลย เนาะสิ ตั้งแต่ข้างล่าง มันมีทั้งหมด6แยกไฟแดง เอ้ย7แยกวะ 7แยกไฟแดง <laughs> โอ้โห นี่มันไฟหรือมันคือหิมะไฟแดงวะเนี่ย งงเนาะ โอเค ตอนนี้พิมพ์อยู่ที่ทำงานอยู่ พิมพ์ไม่อยากไปเหมืองอันนี้แล้วบอกเลย บอกให้รู้ไว้ เมืองนี้มี7แยกไฟแดง คิดได้อย่างไร เอา โอ้ย หิมะตก ตายจริง หิมะตก หิมะตก หิมะตก
ตัดกี่ม้วน
หิมะตก หิมะตก หิมะตก
ม้วนเลยเหรอ
เคไปหนึ่งไปหนึ่ง โอเค ตรงนี้มันหิมะตกเพราะว่าไอตอนที่พิมพ์เล่นน่ะเพราะว่าหิมะมันตกนะอ๋อ นี่แหละพิมพ์ต้องการเหมือนอย่างนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะขึ้นมาได้อย่างไร เออ โอ้โห โอ้ skin โหลดเสร็จแล้ว อย่างนี้ ถ้ามีเด็กไม่มาเล่นนี่โคตร โคตรจะบอกไว้ โอ้ย ตรงนี้มีน้ำ คือทาง น่าจะเป็นสี่แยกอีกแล้ว สี่แยกใช่ไหม <laughs> ใช่สี่แยก สี่แยกแน่เลย บอกแล้วมันคือสี่แยก จะมาสี่แยกไฟแดงทำบ้าอะไร เอ๊ะไม่น่ามาสี่แยกเลย ไม่ดีไม่ดี มาสี่แยกมันอันตราย เอ้ยสี่แยกหรือหกหรือหกเจ็ดแยกวะ ต้องเรียกว่าเจ็ดแยกเซไม่ใช่หกแยก คิดให้ดีๆก่อน โอเคตอนนี้เราต้องการถ่านมากกับเหล็ก เพราะว่าเราลงจากเหมืองตรงเนี้ย นะ แล้วเราก็ต้องลงมาลงมาลงไปลง โอ้ย สารพัดไปหมด โอเคนะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างล่าง อ๋อ ตัน ทางอีกแล้ว มันกี่แยกไฟแดงวะเนี่ย มันกี่แยก มันเยอะนะ เหมืองที่หิมะเขาบอกว่ามันเยอะ เหมืองหิมะมันเยอะ ก็เคที่ขุดอันนี้ก็จะพังแล้ว อุ๊ย ใครมาวะ โอเค โอเคนะ ที่ขุดอันนี้มันจะพังแล้ว อีกไม่กี่นาที อะโจ พังแล้ว โอเค เราก็เอาที่ขุดไม้มาด้วย เพราะมันกากมาก เราไม่มีเหล็กเลยอะ เพราะว่าเรายังไม่ได้สำรวจว่ามีเหล็กหรือไม่มี เพราะว่าเราขี้เกียจสำรวจในหีบ โอเค ตอนนี้เราขี้เกียจขุดถ่านว่ะ ถ่านก็เยอะ ขุดแล้วก็ฟิน ฟินตรง อ๋อ ตรงนี้มีหกแยกไฟแดง ช่างเถอะมีถ่านตกลงไป โอเค มันเป็นหกแยก สี่แยกไฟแดงหรือหกแยกวะ งงเนาะ เขาก็งงนะว่าหกแยกไฟแดงเปล่า มีอีก เรามาทางไหนมาทางนี้ มาหกแยกไฟแดง ทางนี้อีกใช่ไหม ง้อทางออกที่เรา เฮ้อ What the fuck มันที่ไหน บ้านของฉันล่ะ มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหน คนละเรื่อง โอเคคนละเรื่องนะเราอย่าไปสนใจ ก็ มาขุดถ่านต่อเลยอยากขุด ถ่านแล้วมันหนุกดี ไม่หนุกจะฆ่าเลย ถ่านเนี่ยมันเยอะกว่าเหล็กเนาะบางอันก็เหล็กเยอะกว่าถ่าน พิมพ์ก็งง ก็เอ้ยเมื่อกี้แบบทะลุหรือเปล่าใช่โอเคตอนนี้มันก็จะมีเหล็กอยู่ประมาณไม่กี่อันเอ้ยก็เยอะนะ3อันอะน่าจะ4นะอ่ะ4แล้ว เอามีเหล็กทั้งหมด11อัน หาเหมืองรวยๆ เฮงๆเหมืองนี้รวยมาก บอกไว้ให้ โคตรรวย โคตรเยอะอันนี้มันมีแต่ <laughs> พวกเนี้ยได้แต่พวกเนี้ยเนาะ คือแบบตอนที่เรามาทางไหนวะ งงแล้วอ่ะอ๋อมาทางนี้ อ๋อตอนขุดไอ้นี่ขุดเหล็ก เคขึ้นไปขึ้นไป หาเหมืองไหนไม่ดีสักอันเลย เซ็ง หาเหมืองไหนไม่ดีสักอันเลย เซ็งอุ้ยตกใจหมดแกะ เหือตายซะไปกินที่อื่นซะฉันเกลียดหน่อยคนนายน่ะเหมือนอาเบะ โอ๊ยมันตกน้ำทำตะเปาะ อุ้ยลื่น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 โอเค มันวิ่งไม่ได้อะเนาะที่น้ำแข็งเพราะว่ามันลื่นเกินอะโจะ โจะโจะโจะขึ้นไปขึ้นไป บ้านพิมพ์ใกล้ๆเหมืองโอ้โห คิดได้อย่างไรพิมพ์ไม่รู้ตัวนะเนี่ยพอพิมพ์มาสร้างบ้านเพราะว่า ก็ตกใจหมดพิมพ์เกลียดแกะมาก ไปยังทำเสียงเหมือนเด็กอีก โตแล้วนะ โตแล้วนะ ได้ขนแกะมาเรียบเนียนโอ้โห โอเคนะกล่องนี้ก็จะกล่องเป็นพวกเก็บ ส่วนอันนี้ก็จะเผาเหล็กกัน มี23พอดีกับเหล็ก What the Hey ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวก่อนนะเหล็ก มี13ส่วนถ่าน หาถ่านมี22ส่วนหิน
กำลังง่วงนอนเขามาเปิดคลิปตัวนี้ เปิดกีตาร์แล้วเขาตื่นเขาตื่นแล้วเขาตื่นแล้ว
โอเคนะ
ขนาดเขาเปิดเพลง เราใจมัน
โอเคนะอ่ะงั้นเราก็รอเพกไป รอเหล็กไปตอนนี้มันก็จะมืดแล้วดูสิ สัญญา มีเด็กถามแมปอะไรก็ได้ <laughs> ถามกวนๆ โอเคนะเราต้องเอาดินคือแบบมาวางไว้ที่หน้าบ้านมันจะได้เดินสะดวกในการไอ้นี่นะเราก็จะได้เวลานอนยังวะ ยังเนาะ เดี๋ยวเดินผ่านไปมั่วๆก่อนขุดที่นอนเล่น พิมพ์ชอบขุดที่นอนเล่นอะยังไงไม่รู้อะ โอ๊ยโอ๊ยกระตุก เมื่อกี้กระตุก กระตุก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 นอนได้แล้วนอนนอนได้แล้ว พี่ เช้าวันสดใส เอาล่ะนะสำหรับวันนี้แป๊บนึง เอาล่ะนะสำหรับวันนี้พิมขอตัวลาไปก่อนถ้าใครอย่าลืม ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าอยากให้พิมพ์ ทำ ถ้าอยากให้พิมพ์ลงเกม Minecraft ก็บอกพิมพ์ได้เลยนะคอมเมนต์มาด้วยว่าจะทำให้พิมพ์ทำ EP ไหน EP 1 อันนี้เราทำ EP 1 แล้วนะทำตามน้องใน YouTube ขอนะเห็นน้องบอกว่าอยากเล่น Minecraft จัง แต่พิมพ์เผลอลบ ความคิดเห็นไปแล้ว <laughs> ดูสิเท้าเราดูสิเท้าเรา โอ้โหโหนี่ออกมาโอ้โหนี่เข้าไปโอ้โหนี่ออกมา อันนี้ก็เข้าไปออกมาเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวเราจมใช่ไหม เท้าเราจมดินใช่ไหมจมหิมะใช่ปะอ่ะโอเคไม่จมแล้วอ่ะ โอเคเราไม่จมหิมะแล้วนะแล้วก็ สำหรับวันนี้พิมพ์ขอตัวลาไปก่อนถ้าอย่าลืมนะ เดี๋ยวพิมพ์ถอดเสื้อเกราะให้ดูมันจะได้สวย แน่ๆสวยเปล่าทำไมเธอไม่หนาว เนาะตรงนี้ก็จะมีเหมืองนะเหมืองมันมีทั้งหมด7แยกไฟแดง <laughs> จาก4กลับกลายเป็น7เลย7แยกไฟแดงก็คือแบบตอนนั้นอ่ะตอนหิมะตกนี่บอกเลยนะ ต้นไม้สีขาวเลย บอกไว้เลยนะ ประตูเราก็จะเปิดอาซาไว้ทำไมไม่รู้เดี๋ยวเราขอไปเก็บเสื้อก่อนวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย